เม็กซิโกนี่มันอันตรายจริงๆใช่ไหม อย่าแต่งตัวให้มันตกเป็นเป้าสายตามาก มันขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคำพลอยอีกแล้วค่ะ วันนี้พลอยก็จะมาแชร์ให้ฟังนะคะ 5 สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่เพื่อนๆนะคะ จะมาท่องเที่ยวที่ประเทศเม็กซิโก ควรจะรู้อะไรก่อนมาเที่ยวบ้าง อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกที่เราควรรู้กันเลยนะคะว่าคืออะไร อันดับแรกนะคะที่เพื่อนๆควรรู้ค่ะ นั่นก็คือทำการศึกษา safe zone และก็ red zone กันให้ดีๆนะคะ คือต้องดูนะคะว่าเพื่อนๆอะไปเที่ยวที่เมืองไหน เพราะว่าที่เม็กซิโกนะคะมันจะมีโซนอันตรายที่นักท่องเที่ยวห้ามไป ย่างกรายเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันมีแบบ อาชญากรรมพวกเป็นถิ่นของแก๊งมาเฟียอะไรเงี้ย ก็ให้เพื่อนๆระวัง แต่พูดถึงนะคะจริงๆบางคนเขาก็มีถามนะคะว่าเม็กซิโกนี่มันอันตรายจริงๆใช่ไหม คือพลอยก็จะบอกว่าทุกประเทศอันตรายนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย ขึ้นอยู่กับการระมัดระวังของเรานะคะ ว่าเราจะศึกษาข้อมูลมามากน้อยแค่ไหน ซึ่งข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่ว่าตรงที่พลอยอยู่นะคะพลอยอยู่แถวตอนใต้ของเม็กซิโกก็จะเป็นแถว safe zone แต่ถ้าเป็นโซนแถวภาคเหนือที่ติดอเมริกา โซนนั้นก็จะเป็นโซนที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูใน Google ก็ได้นะคะ ไปศึกษาดูว่าโซนไหนที่เป็น Red Zone Safe Zone นะคะ ที่เราไม่ควรไปนึกไม่ออกถาม Google เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูสิ่งที่ควรรู้ข้อ 2 กันเลยค่ะ นั่นก็คือภาษาอังกฤษค่ะ จะบอกว่าคนเม็กซิกันนะคะ เขาไม่ได้ สื่อสารภาษาอังกฤษเยอะ เพราะว่าคนที่นี่เขาก็สื่อสารกันเป็นภาษาสเปนทั้งนั้นนะคะ ก่อนจะมาอยู่เม็กซิโกเนาะพลอยก็คิดว่าเอ้าก็เราพูดภาษาอังกฤษก็เอาตัวรอดได้ มาอยู่ที่เม็กซิโกก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่พอเอาเข้าจริงๆนะคะ พลอยอะใช้ภาษาอังกฤษเฉพาะกับแฟนคนเดียวเท่านั้นนะคะ นอกนั้นนะคะพลอยแทบจะไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษเลยก็คือแบบที่นี่เขาก็จะพูดเป็นภาษาสเปนอย่างเพื่อนบ้านข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะพูดภาษาสเปนกันทั้งนั้น ซึ่งพลอยก็เออนะคะ คือไม่รู้เรื่องนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ถ้าไปโซนที่แบบแนว ไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวมาก ก็จะมีปัญหาเรื่องภาษากันหน่อยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะไปแบบโซนที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวนะคะ อย่างแคนคูนอะไรเงี้ย โซนนี้ก็จะมีการใช้ภาษาอังกฤษที่เยอะอยู่ก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ แล้วก็ อันดับที่ 3 นะคะที่เพื่อนๆควรรู้นะคะ นั่นก็คือ ต้องระวังของมีค่ากันให้ดีๆค่ะ พวก นาฬิกา พวกโทรศัพท์ พวกสร้อยแหวนนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นไปได้ห้ามใส่เลยนะคะ คือพลอยไม่มีอะไร ใส่เลยเวลาออกไปข้างนอกนะคะ ก็ไม่มีโล่งเลย เพราะว่าแฟนเขาก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตกเป็นเป้าสายตา จริงๆปกติพลอยก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเครื่องประดับอะไรทั้งนั้นนะคะ มีแค่แหวนที่แฟนพลอยให้มา ซึ่งแหวนวงนั้นก็อยู่ในตู้เรียบร้อยนะคะ ก็ไม่ได้ใส่แล้ว แล้วก็เรื่องการแต่งกายนะคะ ก็เข้าใจนะว่าคนไทยมาท่องเที่ยวทั้งทีเนาะ บางคนอาจจะแบบนานๆทีได้มาทีนะคะ แล้วก็เม็กซิโกไม่ได้ใกล้เหมือนเวียดนามเหมือนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันแบบฟากมาเลยนะคะ แล้วค่าเครื่องบินก็ไม่ได้ถูกๆนะคะเพื่อนๆ พอมาถึงที่เม็กซิโกก็พลอยก็เป็นพลอยก็อยากแต่งตัวแบบจัดหนักจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยแบบเลิศๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลิศหรอกค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปท่องเที่ยวไหนเลย แต่ถ้าพลอยได้ออกไปเที่ยวจริงๆพลอยก็อยากแต่งตัวให้มันแบบดูดีนะคะ แต่ว่า คือที่เนี่ยค่ะ การแต่งตัวนะคะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าแต่งตัวให้มันตกเป็นเป้าสายตามาก แบบเอาเสื้อแบรนด์เนมนะคะ แบบหรูหราหมาเห่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะตกเป็นเป้าสายตาได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องระวังพวกของมีค่ากันให้ดีๆนะ โดยเฉพาะเวลาที่เราใช้บริการขนส่งสาธารณะอะไรเงี้ย ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ก็โทรศัพท์อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องหยิบยกออกมาอะไรเงี้ยก็นะคะ ระวังไว้ แล้วก็ข้อที่ควรรู้ข้อที่ 4 นะคะ นั่นก็คือระวังการออกนอกบ้านตอนกลางค่ำกลางคืน หรือยามวิกาลนั่นแหละค่ะ คือคนที่นี่เขาก็จะรู้กันนะคะว่าหลัง3ทุ่มหรือ4ทุ่มเป็นช่วงที่ไม่ควรออกไปเพ่นพ่านนะคะ ทุกคนก็จะอยู่แต่ในบ้านกัน อย่างที่พลอยอยู่นะคะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนหมู่บ้านจัดสรร ก็ปลอดภัยค่ะ มียามมีอะไรนะคะ แต่ว่าพลอยก็เคยเดินออกไปข้างนอกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงหลัง3ทุ่มก็คือเงียบมากค่ะเพื่อนๆ เขาก็มีการเตือนนักท่องเที่ยวเรื่องการออกไปข้างนอกยามวิกาลอะไรอย่างเงี้ย คือมันอันตรายนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลี่ยงไม่ได้จริงๆ มีเหตุที่จะต้องออกไปจริงๆ ก็ให้ออกไปกับเพื่อน คนเม็กซิโกหรือคนท้องถิ่นนะคะ เขาก็จะได้ระวัง ให้เรานะคะ ก็จะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ข้อที่ควรรู้อันดับที่ 5 นะคะ นั่นก็คือการถ่ายรูปสาธารณะค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่พลอยได้เรียนรู้จากแฟนว่าการถ่ายรูปนี้เรานะคะจะต้องระวังเรื่องการถ่ายติดรูปคนอื่นเข้ามาใน รูปถ่ายของเราหรือว่าจะเป็นการ record วิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคนที่นี่นะคะเขาค่อนข้างที่จะหวงความเป็นส่วนตัวของเขาสูงนะคะ พวกข้อมูลส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย พวกรูปภาพก็เขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ อย่างบ้านเราก็ไม่ได้แคร์ใช่ไหม คือเพื่อนๆไปถ่ายรูปจะไปเซลฟี่พลอยก็เป็นพลอยชอบเซลฟี่ชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาที่นี่นะคะพลอยก็ระวังว่าไม่ให้ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอนะคะ ติดคนอื่นเข้ามา อันนี้ก็เป็นสิ่งแปลกใหม่นะคะที่พลอยได้มาเรียนรู้ที่นี่นะรวมถึงการเช็คอินนะคะเพื่อนๆ คือแฟนเขาก็ได้ทำการบอกพลอยนะคะ ตอนพลอยมาถึงที่นี่เราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เราก็จะชอบเช็คอินใช่ไหม เมื่อก่อนตอนพลอยอยู่ไทยนะคะพลอยก็จะชอบเช็คอินโน่นนี่นั่น แต่ตอนนี้มันยังเช็คอินไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย <laughs> แต่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวหลังโควิด จะได้ออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ถ้าออกไปจริงๆพลอยก็คงไม่ได้เช็คอินหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าแฟนเขาแบบบอกว่ามันอันตรายนะคะ ถ้าอยากจะเช็คอินจริงๆนะคะ ก็ให้ทำการเช็คอินหลังจากที่เราไปสถานที่ที่นั้นมาแล้วแบบ 1 วันหรือ 2 วันอะไรเงี้ย คือระวังการเช็คอินแบบ in time แบบนี้ไม่ได้นะคะอันนี้เป็นอะไรที่ตอนแรกพลอยก็ มันแปลกนะ คือเราไม่มันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเราก็คิดนะคะ นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่พลอยได้เรียนรู้นะคะ กับการใช้ชีวิตที่นี่ ก็หวังว่านะคะ คนไทยที่จะมาท่องเที่ยวที่เม็กซิโก ได้ศึกษาข้อมูลของพลอยแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาติดตามพลอยได้ใหม่นะคะ หลังโควิดดีขึ้น เดี๋ยวพลอยจะไป ว่าจะไปซานโนเต้นะคะตอนตรงที่พลอยอยู่มันก็ไม่ได้ไกลมาก แล้วก็มี ทะเลนะคะ แถวเนี้ยสวยมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าได้ออกไปแล้วนะคะ ไม่พลาดแน่นอน เดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่เม็กซิโกด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พลอยก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ร้อนนะคะ คือเหงื่อแตก ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พลอยก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ